สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ก็เจอกันยามเช้านะคะ พี่น้องก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสดชื่นสมหวังร่ำรวย คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนา เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่าน คิดดีทำดีสิ่งดีๆ จงไหลมาเทมาค่ะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ ทักทายกันยามเช้าค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้า ชมบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านเจ๊ตุ่มนะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ตี 5:30ก็แจ้งสว่างมากเลยนะคะ อันนี้6 โมงค่ะ6 โมงเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ฟ้าแจ้งเร็วฟ้าเปิด บรรยากาศฝนตกค่ะเมื่อวานฝนตกก็สดชื่น สดชื่นกันหน่อยหนึ่งเนี่ยไถนากันแล้ว ไถแปรไถหูดที่บ้านเรียกว่าไถหูด ภาษากลางก็คงเรียกว่าไถแปรไถกันแล้วค่ะ แต่ยังไม่เสร็จ ฝั่งนี้ไถเสร็จแล้ว เหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จ ต้องรอน้ำแห้งหน่อยหนึ่งน้ำยังไม่แห้ง นี่ค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จรอน้ำแห้ง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ก็ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สดชื่นสมหวังร่ำรวยนะคะ คิดทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนายามเช้าเช้าอุ้ย6 โมงเช้าพี่น้อง แจ้งจางปาง <laughs> ตื่นขึ้นมาตี 5:30โอ้โหตี 5:30พระบิณฑบาตแล้วที่บ้าน <laughs> ใส่บาตรไม่ทัน <laughs> พี่น้อง ดูชมบรรยากาศโน่น ชมเป็ด เป็ดออกพาลูกออกหากินอยู่ด้านโน้น ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ